อืม สามีเราตายเพราะอุบัติเหตุใช่ไหม
คุณรู้ได้ยังไงล่ะคะ
เขาเล่าทั้งตลาดไม่รู้ก็บ้าแหละ
แล้วเองอยากทำอะไรล่ะ
โอมอยากจะคุยกับเขาอะค่ะมีหลายเรื่องที่อยากจะถามอะแบบเขาตายกระทันหันนะคะ
อ่ะอ่ะ ได้ดิ ลองดู โอ้ โอ้เจ็บเจ็บโอ้ เจ็บ
เป็นไรพี่
โอ้
โอ้ยเขาเขาโดนรถทับท้องอะค่ะเขาคงปวดท้องอะค่ะ
โอ้โอ้
ตัวเอง ตัวเองเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกันตัวเองเป็นไงบ้างอะ
เขาคิดถึงตัวเองนะ
ไม่ต่างหรอกเขาก็คิดถึงตัวเอง
เออนี่เราไม่ได้ มาโทรหาญาตินะครับนี่มีอะไรก็รีบคุยนะครับ
ขอโทษค่ะ ตัวเองตัวเองไปสบายแล้วนะ ไม่ต้องมาลำบากเพื่อครอบครัวแล้วไม่ต้องหาเงินหาทองบนโลกนี้แล้วอะ
ขอบคุณนะ
ว่าแต่ว่าสมบัติเก็บไว้ที่ไหนบ้างจ๊ะคือเขาก็ลูกลำบากมากเลย เขาไม่มีค่าเทอมให้ลูก ค่าเสียหายก็ไม่มี แล้วยังอะขับรถไปตัดหน้าเขาอีก
มี อยู่ท้ายตลาด
อยู่ตรงไหน
เอ่อ หลังตลาดจะมีไหฝังดินอะ ไปขุดดูแล้วมันจะมีเงินอยู่ โอ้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  โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โอเคค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะคืออาจารย์นะไอ้โชคใหญ่กับหนูอะขอบคุณนะคะให้ตังค์ก่อนนะ
นี่นะครับวางสายพาน
มันล้วงยากจังเลยอ่ะ จ้าเดี๋ยวไปก่อนนะคะ
เออเออ
ขอบคุณครับ มีไหด้วยเหรอ
มีสิ มีตอนนี้แหละ อืม อืม ไอ้ศิลป์รีบเอาไปฝังเลยก่อนที่นั้นนั่งนี่จะถึงตลาดก่อนมึงออก หลังหลังบ้านเนี่ยเนี่ยถึงตลาดก่อนเลย
โอ้โหพี่ทางมันขู่ขาผมวิ่งไปช้าอยู่แล้ว
เออมึงก็ไปเถอะทีมึงก็ไม่ไปไปเจอก็จะหาว่ากูไม่ศักดิ์สิทธิ์
มันจะลำบากไปหรือเปล่าวะ
อ้าว
แล้วเนี่ยค่าเทอมมันพอที่ไหนแล้วพี่ห้าร้อยบาทอะ
มันจะมีมากมีน้อยไม่เกี่ยวถือว่ามันมีไงเขาไม่ได้หาขายค่าใจไงว่าเออมันมีจริงไงรีบไปจ้ะ
รู้ทุกอย่างนะแต่ไม่ทำเองอะ
อ่ะเดี๋ยวเอาให้ห้าร้อยอ่ะ
โอ้โหนี่ก็วิ่งกันไวเลยเนี่ย
ตัดผมด้วยนะ
ฮะ
ตัดผมด้วย เออ